ร้อนแบบนี้เครื่องปรับอากาศครับคุณผู้ชมเป็นสิ่งคลายร้อนได้ดีนะครับที่ตามมาคือค่าไฟครับ
ค่ะ
ในช่วง In on at วันนี้ครับมีอีกหนึ่งนวัตกรรมของนักศึกษาไทยที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อช่วยลดค่าไฟฟ้าจากเครื่องปรับอากาศ โดยจัดการให้ใช้ไฟฟ้าได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดนะครับแต่จะเป็นนวัตกรรมอะไร ติดตามจากคุณปริยาพรทรัพย์แสนยากรใน In on at ที วี ครับ
สวัสดีค่ะ In on at ที วี กับปริยาพรทรัพย์แสนยากรค่ะ จากโจทย์ของอาจารย์ที่ให้นักศึกษาภาควิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
เราเซตไว้
ต่อยอดเทคโนโลยีอินเวอร์เตอร์ที่มีอยู่ในเครื่องปรับอากาศ น้องๆ นักศึกษากลุ่มนี้จึงได้คิดค้นวงจร Back to Back Converter เพื่อเป็นตัวชดเชยกำลังไฟฟ้าเสมือนด้วยอินเวอร์เตอร์ของเครื่องปรับอากาศค่ะ ด้วยหลักการทำงานทั่วไปของเครื่องปรับอากาศอินเวอร์เตอร์จะเป็นการควบคุมการทำงานของคอมเพรสเซอร์ให้คงที่อุณหภูมิภายในห้องตามที่ตั้งไว้ ซึ่งต่างจากแอร์ทั่วไปที่คอมเพรสเซอร์จะทำงานจนถึงความเย็นอุณหภูมิที่ตั้งไว้ก็จะตัดการทำงาน และเมื่อห้องร้อนขึ้นคอมเพรสเซอร์ก็จะเริ่มทำงานอีกทำให้รู้สึกร้อนๆหนาวๆจึงทำให้แอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ประหยัดพลังงานกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเย็นสบายกว่าค่ะ โดยน้องๆ นักศึกษาปีที่ สี่ และปริญญาโทกลุ่มนี้ก็ได้คิดค้นระบบที่จะนำพลังงานที่เหลือจากการทำงานของแอร์อินเวอร์เตอร์ส่งกลับมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ ภายในบ้านค่ะ โดยสามารถควบคุมระบบและดูแลการทำงานได้ผ่านคอมพิวเตอร์
เราก็จะเริ่มจากแอร์นะคะทั่วไปนะคะ เมื่อแอร์ทั่วไปเนี่ยทำงานนะคะ ก็เราจะใช้อินเวอร์เตอร์นะคะ ตัวนี้ในการที่จะควบคุมความเร็วของคอมเพรสเซอร์นะคะ ที่อยู่ด้านหลังนะคะ เมื่อความควบคุมความเร็วแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือพลังไฟฟ้าเสมือนใช่ไหมคะกำลังพลังงานที่มันเหลือตัวเนี้ย ก็จะส่งให้กับตัว Active Front End ตัวนี้ ตัวเนี้ยก็จะบอกว่าโอเค เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ก็จะเอาตัวเนี้ย feedback กลับให้กับระบบของบ้านนั่นเอง หรือว่าระบบแลบของเรานั่นเองค่ะ โดยที่เราจะใช้การควบคุมโดยใช้ พี แอล ซี นะคะ ตัวนี้เป็นตัวควบคุม โดยเราสามารถที่จะมอนิเตอร์ค่าด้วยโดยใช้คอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะ
ซึ่งนอกจากระบบนี้จะทำให้ประหยัดพลังงานไฟฟ้าและค่าใช้จ่ายแล้ว ยังช่วยรักษาแรงดันไฟฟ้าภายในบ้านไม่ให้ไฟต่ำเกินจนไฟตกหรือสูงเกินในระดับที่เป็นอันตราย เป็นการยืดอายุการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้า และเพิ่มความปลอดภัยจากกรณีไฟฟ้าลัดวงจรอีกด้วยค่ะ ถึงแม้ระบบนี้จะต้องมีการลงทุนเพิ่ม แต่ก็สามารถคืนทุนเป็นค่าไฟที่ลดลงได้ภายในเวลาไม่กี่ปีค่ะ แต่ก็ควรศึกษาให้ดี และวางระบบให้เหมาะสมกับการใช้งานเพื่อความคุ้มค่าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ